ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะหมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปในด่าน obby สุดหล่อเท่อีกแล้ว ที่นี่มันเป็น obby ที่ไม่เหมือนใครนะฮะเพราะว่าเราจะกลายไปเป็นลูกหินกลมดิกเลย เราทุกคนที่เข้าไปจะโดนเปลี่ยนให้กลายเป็นลูกหินกลมๆมาที่มันจะกิ้งลุ้นๆไปทำลายบ้านเมืองนั่นแหละฮะแต่ครั้งนี้เราจะต้องมากระโดด obby ให้ผ่านโดยที่ไม่มีแขนไม่มีขาไปดูกันเถอะว่าหมากับลูกพี่จะโดดได้ไหม Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เออมาโง่ผมแกไปไหน
พี่ร็อคเราไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีอะไรเลยมีแต่หน้า
มาโง่ทำไมเรากลายเป็นลูกหินกิ้งกลมๆ
ก็ด่านนี้มันเป็นเกม obby สุดหรรษาไงพี่ร็อคหมาพาพี่ร็อคมาที่ดีๆอีกแล้ว
โอ้โหหันซ้ายอีกแล้ว
เราจะต้องเล่น obby โดยที่เราสภาพเป็นแบบนี้อ่ะพี่ร็อค
เป็นคนกับเป็นหมาอยู่ดีๆก็อยากเป็นลูกกอล์ฟ
มีปัญหาด้วยพี่ร็อค
ว่าไง
อยู่เฉยๆไม่ได้เลยพี่ร็อคมันกิ้งเป็นลูกชิ้นกิ้งตลอดเวลา
ใช่ งั้นเราลุยเลยกันหมาโง่ด่านหนึ่งนี่ไปเลยเจ๊เกิ๊กเจ๊เก๋ย
ลูกพี่เอาเลยเหรอ
นี่โอ้โห
จ๋าเจ๊เบอร์ ว้าวผ่านอย่าง easy มากพี่ร็อค
โอ้หมาโง่โอ้
นี่
โอ้ คือ
เฮ้ยมาเกือบขึ้นได้
เอ้ยไอหมาโง่ใจเย็น
เฮ้ยเบอร์
เขาบอกว่า jam it air to use your barbell ability
จ้าจ้าโอ้พี่ร็อคมากระโดดได้สองรอบ
ก็เมื่อกี้ฉันเพิ่งอ่านให้ฟัง พรวบลงไปเรียบร้อย
ลงรูไปแล้วพี่ร็อค
ไปก่อนนะหมาโง
จ้าจ้าบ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 ้า
่ รีบไปไหนหมาโง่รีบมากไม่มาแต่เมื่อวานละฮะ
เอาแล้วลูกพี่ไปไหนต่อ
มาเร็วน้องลูกแฟงเร็วๆก็กระโดดข้ามมาดิหมาโง่
มันไปไงอะตรงนั้น กระโดดข้ามว้าวว้าว
<laughs> ไปแล้วไม่รอแล้ว
ลูกพี่เรามาด้วยโอ้โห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 
ไปหมาโง่ไป
โอ้ โห
นี่
ไหนนี่
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โหพี่ร็อคมาเห็นตัวเองแล้วมาหิวเหมือนลูกชิ้นเด้งโอ้บ้าไป
เหมือนลูกชิ้นปลาไหม
รอมาด้วยพี่ร็อคมากำลังกิ้งลุ้นๆไปหาพี่ร็อค
ไปละเจ๊กึกเจ๊เก๋ย นี่โอ้มีกระโดดด้วย
โอ้สไลด์แล้วโอ้โบแดงดึง
เราเพิ่งถึงด่าน too easy เองมั้งโง่
มันมีถึง impossible เลยพี่ร็อค
นี่เราเพิ่งถึงสีเขียวอ่อนเนี่ย
งั้นหมาขอท้าทายกว่านั้นหมาขอ challenging แล้วกันสีส้ม
เอาอีกแล้วไปลั่นวาจาไว้งี้แล้วแล้วถ้าไปไม่ถึงทำไงเนี่ย
โทษพี่ร็อค
โทษกู
ไปเลยวู้ฮู้
โอ้หมาโง่
ว้าวฮัสกี้
โอ้ ด่านเส้นมีหยก
เฮ้ยพี่ร็อคหมามีเทคกันอีกแล้ว
เทคนิคอะไรอ่ะ
เราต้องไปแบบต่อเนื่องดูดิลูกพี่
โอ้จะ
ว้าว
โอ้
ว้าว
ว้าวโอ้ยขอมาโง่ขอแค่เราแตะ checkpoint ได้เราก็จะปลอดภัยนี่
โอ้โนพี่ร็อค บ้า
ไปก่อนนะน้องลูกแฟงเฮ้ย
เอ้ยลูกพี่ไปไงอะ
เฮ้เฮ้
บ้าไปได้บ้าไป ค่อยๆไป
ช้า ช้าช้าๆได้พาเล่มงามนี่
ช้าๆได้บอลชอนอร่อย
โอ้มังง้อเราผ่านเป็นด่าน easy แล้วสุดยอด
ว้าว เย้เห็นไหมพี่ล็อกบอกแล้วว่ามัน easy กว่าที่คิส
โอ้โหที่คิสเลยนะ
พี่ล็อกเราจะไปแบบนี้เลยนี่เลยนี่แน่ หมากำลังขมิบตูดอยู่ข้างกำแพงเบอร์
ว้ายนี่หมาโง่ดูเทคนิคดูหยุ
เบอร์
ดก่อนใจเย็น
เบอร์
หยุด
เฮ้
หมาโง่หยุดดูแป๊บนึง
ยังไงอะ
ดูนะจับตาจับตัวดีๆจะเกิดนี่นี่ได้ดูไหมเนี่ย
เบอร์ ว้าวพี่เราทำยังไงจะเกิกจะเกิกว้าว
นั่นแหละหัดดูลูกพี่จะบ้าง
สุดยอดทำยังไงอะหมาจะทำอีก
วันๆเอาแต่มั่วเอง
เฮ้ยหมาจะเอาบ้างเมื่อกี้หมาชอบจะเกิกจะเกิกจะเกิก
นี่ไปแล้ว
จะเกิก จะเกิก จะเกิกจะเกิก
<laughs>
เจอ เจอ ไม่เฮ้ยหมามาแล้วลูกพี่
มาโง่มาโง่
ว่าไงอะ
ในที่สุดฉันก็อยู่นิ่งๆได้เอาไม่ได้ละ
เน้นนะมา
ไปไหนไปไหนใจะเย็น
เน่เน่เน่ โอ้พี่ล็อกทำไมมันเริ่มจะโดดยาก
มันไม่ได้โดดยากหรอกมาโง่
เราเป็นลูกชิ้น
เราขี้ไม่ค่อยบ่อยไงมาโง่มันต้อง
เฮ้ยโบ ลูกพี่เรามาด้วยโบโบ
เอาอีกแล้ว ประจำ
จ้าจ้าเจ
ไปก่อนนะหมาโง่
มายังเลื่อยเจ นี่อะไร
<laughs>
โอ้ลูกพี่มาจะต้อง
หมาโง่มาทางนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวทำให้ดู
หมามีเส้นทางเป็นของตัวเอง
ยิงอีกอ่ะยิงอีก
นี่เน่
จะสอน่
นี่เน วู้ฮู้
จะบอกทางให้ก็ไม่เอา
ผมทำเองได้อ้าวพี่ล็อกผมไม่โดน checkpoint อ่ะ
<laughs> โซนาน่า
ไม่ เริ่มใหม่อ่ะ
โซนาน่ามีเส้นทางเป็นของตัวเองแต่ไม่มี checkpoint นะ
บ้าบ้า
หมาโง่โดดไปข้างหลังก่อนนิดนึงแล้วค่อยมาข้างหน้า
เจ้าบ้า บ้า checkpoint checkpoint ได้แล้ว
ไปแล้วนะนี่อย่างรวดเร็ว
เอ้า พี่ล็อกช่วยมาด้วย หมาติดหลืบเฮ้อเบอ
หมาตัวไหนบอกมีเส้นทางเป็นของตัวเอง
เส้นทางหมาดูไม่ค่อย work เท่าไหร่พี่ล็อกเฮ้อเบอ
ดูมันทุกคนคุณผู้ดูดูตรงนี้นะครับเป็นมุมที่ดีมากในการจะส่องชีวิตของฮัสกี้นะครับฮัสกี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ทำอะไรเลยวันๆเอาแต่นั่งกินแล้วก็ขี้อย่างเดียว
เฮ้อเบอ เฮ้อ เฮ้อ ครั้งนี้นะปั๊บ
อีกนานไหมหมาโง่
มาพยายามอยู่เฮ้อเฮ้อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว
มาพยายามอยู่
มาเลยรถเดี๋ยว
เฮ้อ มาพยายามอยู่
โอ้สุดยอดมา
เจ
checkpoint แล้วมันก็
ว้าวโอ้โหพี่ล็อกหมาไปอย่างต่อเนื่องว้าว
และนาทีอย่างนี้มันไม่รอกูเลยนะ
พี่ล็อกหมาโดนอะไรตัวแย่ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยหมาโง่มันห้ามตกพื้นด่านนี้
ป๊าป้า
มันต้องไปรถเดียวเลยด่านนี้
แบะ มันห้ามโดนกำแพงด้วยพี่ล็อก
โอ้โอ้โน
จ่ายลงลูกเบอร์
นี่โอ้ลงรูเป็นลูกกอล์ฟได้แล้วสุดยอด
จะโอ้โหเราต้องตีกอล์ฟ เราต้องตีกระเบอร์ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าบอกนะ
ไม่ อีกบับเบิล
หมาโง่ทำไมแกถึงกากไม่บรรยะบรรยังขนาดนี้วะเนี่ย
ผมไม่ได้กากซะหน่อยฮึบเอาเย่
โอ้โหสุดยอดกว่าจะลงรูมาได้
โอ้ไหนที่สุดลูกพี่
โอ้มันมีแรงต้านหมาโง่ด่านนี้มันมีแรงต้านมันต่อต้านเรา
โดดข้ามมันไปเลย
โดดข้ามได้ที่ไหนละอีกหมาโง่
เอาจ๋าจังว่าเจ้า
นี่ผ่านแล้วเว้ย
เฮเบอร์
จึ๊กกึก
เออเออ เฮ้ย
<laughs> กูขำทั้งน้ำตา
ได้แล้วลูกพี่เย้เฮ้ย
เหลืออีก 3รู
นี่ไงลูกพี่หมามาได้แล้ว
เอาจริงแล้วใช่ไหม
โธ่เมื่อกี้หมาแค่เล่นๆเป็นมุกตลกให้ทุกคนตลกกันตั้งหากถ้า husky เอาจริงยังไงก็ทำได้ไม่ใช่ลูกพี่จู ลูกพี่ดูเฮ้
ดูอะไรดูไอ้กูดูอะไร
ลูกพี่ดู ลูกพี่
เฮ้ยทำไมด่านนี้มันยากวะ เฮ้ย
ลูกพี่
ใครลงก่อนเป็นลูกพี่ เฮ้ยตายแล้วไอ้
ลูกพี่เจ นี่เห็นไหมหมาลงได้ลูกพี่ดู
เป็นไปได้เยี่ยงไรนี่นี่ฉันมาทางลัดสุดยอดวลัด
ละก้อยพี่ล็อก
ไม่ฉันต้องมาทางลัดได้ ฉันต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเอง เฮ้ย อ๋อน้องมาก็อีกนิดได้ไหม
หวายลูกพี่หมาไปแล้วบายบาย
ไม่ไอ้จักไอ้จัก
บอกแล้วฮะ บอกแล้วว่า husky เนี่ยถ้าเอาจริงทำได้ทุกอย่าง
นี่ไงไม่มาก็กูอยู่ ติดชุดที่เดิม
ลูกพี่หมาบอกเทคนิคให้เอาเปล่า
ไม่ต้องบอกแล้วผ่านแล้วอย่าฉันมี
เทคนิคคือลูกพี่ต้องขมิบตูด
ขมิบจน รูตูดจะเป็นตะคริวอยู่แล้ว
เจหมาผ่านแล้วพี่ล็อก
เอ้ยแบบไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่รอฉันด้วยมาโง่
ทุกคนดูนั่นสิฮะช็อตเด็ดกีฬามัน
โอ้ยไอ้น้องลูกแฟง
ดูพี่ล็อกกำลังพยายามกระโดดมาสิฮะ
มันนำแค่ด่านเดียวโม้ไป
เด้งดึงและดึงดัง
โม้ไปยันท้ายซอยนำด่านเดียวแค่นี้นะ
พี่ล็อกผมรอพี่ล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ
รอ
ละก้อยพี่ล็อก
เอ้ย
ดูผม
<laughs> อะไร
ผมจะทำให้ดูเน้นแน่
อะไร นี่แต่เช็คพอก่อนเช็คพอก่อน
อันนี้ไปยังไงอะพี่ล็อก
อยากลอกกันบ้านฉันนะ
ใจจะผมนี่แน่
ไอ้หมาโง่ลอกกันบ้านฉันนี่หว่า
ผมเก่งพ่อเบอร์
แป๊บนึงหมาโง่ใจเย็นหมาโง่แกดูตรงป้ายนี่ดิหมาโง่เรามาถึงด่าน challenging แล้วว้าวสุดยอด
ว้าวเห็นไหมพี่ล็อกหมาบอกแล้วว่าเราทำได้
จ้าจ้าจ้าเพราะคนเก่ง
นี่หมากำลังไปแบบเป็นงึกงึกงักงัก
ทางS
เจ
Super S O Super Frank ขมิบตูด
ทุกคนโอ้พี่ล็อกพร้อมบินไหมอะเบอร์
ว้าวโอ้มีบินอีกดึงดึงดังดึงดองเด็ง
เอา เดอ
โอ้โอ้โห
อะแบะ
ยากมากโอ้ตื่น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 โอ้ผ่านแล้ว
โบ
<laughs> หมาโง่ไม่ผ่านแน่นอนทุกคน
โบ ว้าว ว้าว
ไปไหนอ่ะ
มันต้องไปทางไหนอะลูกพี่
มันต้องไปข้างหน้าโว้ยขนาดเด้งออกไปข้างหน้าแก
ว้าว ลูกพี่เรามาด้วย
มา
ว้าย ลูกพี่ผมเข้ามาในรูนี่ได้แล้ว
ระวังกำแพงกำแพงเป็นเลเซอร์
แล้วหมาต้องไปไหนต่อเฮ้ยบ้าเฮ้ยบ้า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 เฮ้ย
เออลงมาเออฉันมารับแล้วนี
เฮ้ย เฮ้ย่เฮ้ยบ้าเฮ้ย
โอ้หมาโง่สควิดเกมว่ะ
ว้าวลูกพี่
นี่ทีเดียวผ่านเคยเห็นเปล่าทีเดียว
นี่เนี่ยเน้นเนี่ยนี่ต่างหากของจริงว้าว้
โอ ไม่โดนมันขิงใส่หน้าเลยไม่จับ
ว้ายทุกคนดูพี่ร็อคสิฮะ พี่ร็อคผมไปแล้วนะ bye bye
หมาเป็นในละคน
ฮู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 
ไอ้ ได้แล้ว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 
พี่ร็อคตามมาเร็วเข้า
จะไปตรงนี้
ดึงดังว้าวว้าวพี่ร็อค พี่ร็อคตรงนี้มันเด้งดึงโหดมากพี่ร็อค
มันก็มันผ่านยังไงวะ
ลูกพี่ต้องกระโดดปีนผาไงพี่ร็อคพี่ร็อคต้องสวมวิญญาณกวางปีนผา
โอ้โห
พี่ร็อคต้องพูดหยีฮ่าไปด้วยแล้วกระโดดพี่ร็อคจะมีกำลังภายใน
ขี้จะหลุด
พี่ร็อคต้องพูดหยีฮ่า
24
หยีฮ่า
25
พี่ร็อคพูดไม่เต็มใจเห็นมันไม่มีพลังเลย
ยี่ห้า เฮ้ยไม่เห็นได้เลยหมาโง่หลอกกันดีกว่า
เอาลูกพี่มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วนี่ง่ายๆแบบตีกอล์ฟ สบาย
เอ้ยลูกพี่ทำได้ไงบ้าเหอะ
ๆมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยหมาโง่เล็งให้ตรงๆแล้วก็ปล่อยตัวสบาย
ทำไมหมากับเพื่อนไม่เห็นจะได้เลย
ๆนี่ไงเพื่อนเข้ามาได้แล้วแกอย่าเหมารวมสิ
บ้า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 เฮ้อ
โอ้ยหมาโง่อีกนิดเดียวเองปล่อยตัว
ก็ในพี่ร็อคบอกว่าทำตัวสบายสบาย
หมาโง่เล็งก่อนเล็งดีๆก่อนแล้วปล่อยตัวสบายๆ
ปล่อยตัวสบายสบายว้าว
เป็นไงล่ะหมาโง่หัดใจเย็นซะบ้าง
ลูกพี
ไม่หมาโง่ยังไม่ได้
่
checkpoint ดีกว่า
ไม
โอ้ฉัน่ก็ยังไม่ checkpoint แย่ละสิ ไม่เป็นไร
จ๋าจะปะเฮ้ยปะเฮ้ย พี่ร็อคผมเริ่มหัวอุ่นนิดหน่อยแล้ว
วายหมาโง่ฉันถึง checkpoint แล้วสวัสดีฮะ
Checkpoint checkpoint เฮ้ย ไม
<laughs> โอ้ยห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
่ มาแล้วลูกพี่
เอาหมาโง่ตัวเราซ้อนกันแบบโอ้โห
โอ้โหรวมร่างฟิวชั่นพี่ร็อคเราไปให้ถึงด่านส้มไหมอ่ะ
โอ้โหอย่าเพิ่งปากดีหมาโง่อย่าเพิ่งรีบพูด
เจอเอา
<laughs> ผ่านนี้ให้ได้ก่อนหมาโง่ ถึงไหนก็ถึงนั่นแหละ
ถึงไหนก็ถึงถึงไหนก็ถึงเนอ
<laughs>
ถึงเนอ ถึงเนอ
หมาโง่แกเล็งตรงๆก่อนแก
เล่งตรง
เล็งให้มันตรงๆก่อน
เล่งตรงตรง
shift lock ดิ shift lock shift lock
เล่งตรงตรงตรงเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
แค่นั้นแหละโอ้ยรีบมากไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน
พี่เราก็ตรงนี้จะไปยังไงอ่ะ
เนี่ยอ่ะล็อกกันบ้านนะล็อกกันบ้าน
ล้อกันแบบว้าวว้าวว้าว
ช้าๆนะหมาโง่ระวังลื่น
ระวังเลย เจอปั๊บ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 
เฮ้ย
จะปั๊บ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 ไม่ ลูกพี่อีกนิดเดียวเมื่อกี้หมาจะถึง checkpoint อยู่แล้ว
ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเอาแล้วนะคราวนี้แหละ
พี่ล็อกหมาเมาขี้เฮ้อ
ไอซ์
หายจับเปอร์ฮะเฮ้อ
ถอยไปกัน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 หน่อย
แล้วต้องหายใจก่อนพี่ล็อกฮูฮ่าฮูฮ่า
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็เฮ้ยเบล
อีกอันเดียวอีกอันเดียว เฮ้ยได้แล้ว นั่นแหละ
อีกอันเดียวเจ
เย้โอ้อันนี้มีเลเซอร์มันก็เลเซอร์
โอโนหมาไม่ถูกกับเลเซอร์เลยลูกพี่
ค่อยๆไปช้าๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเอง
เราต้องไปช้าๆเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย
ละก้อยพี่ล็อก ไม่ได้ ดีฮะพี่ล็อก
ดี ดีมากโง่มันจะแคบอะไรขนาดนี้
เอ้ยจะบอกเฮ้อแบบไม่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 เฮ้อ
ที่ดินเป็นที่ดินฮ่องกงเลยนะแคบขนาดนี้
ลูกพี่ผมกำลังเจ
มันเป็นไปได้ไงนี่ที่แกถึงก่อนฉันนี่
พี่ล็อกผมกำลังอยู่กับเพื่อนกำลังทรมานกับเพื่อนอยู่สองคนเฮ้ยแบบ เอาลูกพี่ผมใกล้แล้ว
ใกล้อะไร
ใกล้ถึง checkpoint อันใหม่
โอ้ยสุดยอด
เอา ไม่
มาเริ่มใหม่ซะดีๆ
พี่ล็อกมาเร็วเข้าผม49แล้ว
เร่งเร็วสุดแล้วเนี่ยหมาโง่ยิ่งเร่งยิ่งตุยเย่
เราต้องใจเย็นลูกพี่เฮ้ยมาเฮ้ยมา
บอก ใคร
ไม่
บอกใครอะ
ผมอีกนิดเดียวผมจะถึงแล้วพี่ล็อก กระโดดกระโดดเบรก ลูกพี่
ว่าไงครับ
ผมกำลังจะ
กำลังจะอะไรครับ
เย้
โอ้สุดยอดเลยครับ
ผมผ่านแล้วฮะทุกคน husky มาถึง difficult แล้ว ทุกคนดูตรงนั้นสิฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หัวพี่ล็อกกำลังจะปิ้งย่างได้แล้วอะ
นี่ไงล่ะ
<laughs>
2 hours later.
ลูกพี่อีกนิดเดียวเท่านั้น
ถ้าฉันพลาดตรงนี้นะคืนนี้จะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยเฮ้ย เย
เจ้
มาก็ ไม่เป็นไรเฮ้ย checkpoint แล้ว
นั่นแหละฮะทุกคนการเล่น obby โดยที่เรากลายเป็นลูกหินกลิ้งไปกลิ้งมาถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye วู้ฮู
มาแข่งอีกสักตั้งไหมหมาโง่ใครตัวเย่ก่อนแพ้
้ ไปแบบ non-stop ว้าว